อลิสาจนินแสดงคอนเสิร์ตที่เทศกาลดนตรีเมืองคานส์ฝรั่งเศส วันที่ เจ็ด มิถุนายน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่หอประชุม เอ็ม เจ ซี พิเกาเธียเตอร์เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศส อลิสาจนินศิลปินนักร้องแรปเปอร์ลูกครึ่งไทยเยอรมันได้แสดงคอนเสิร์ตที่เทศกาลดนตรีไมคาน โดยในงานเดียวกันยังมีศิลปินนักร้องแรปเปอร์ชื่อดังระดับโลกชาวอังกฤษขึ้นแสดงด้วยเช่นกัน คือ อลอสตาหรือเจโทรชีแรนพี่ชายของเอ็ดชีแรนนักร้องดัง โดยเจโทรชีแรนมีผู้ฟังเพลงของเขาในสปอติฟายถึง หนึ่งร้อยห้า ล้านคน อลิสาจนิน นับได้ว่าเป็นศิลปินไทยคนแรก ที่ได้มีโอกาสขึ้นแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีระดับโลกในเทศกาลดนตรีเมืองคานส์ โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่า รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้รับเชิญมาขึ้นแสดงบนเวทีคอนเสิร์ตนี้ โดยเลือกร้องเพลงที่เจ้าตัวประพันธ์ทั้งเนื้อร้องและทำนองเองทั้งหมด ยกเว้นเพลง Love the Way You Lie ของ Eminem ที่ได้ร้องเป็นเพลงพิเศษ เนื่องจากเป็นเพลงที่ทำให้เธอได้แจ้งเกิดจากเวที Thailand's Got Talent ซีซั่นหก โดยได้รับ Golden Buzzer จากพี่ดี้นิติพงษ์หอนาค น้องจนินกล่าวด้วยว่า feedback หลังงานเลิกดีมาก มีแฟนๆพากันมาหาและหลายคนมาบอกว่าร้องดีมาก นอกจากนี้ที่เมืองคานส์น้องจนินยังได้มีโอกาสพบโปรดิวเซอร์และผู้กำกับตลอดไปจนถึงผู้สร้างภาพยนตร์ใน เทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองคานส์และโดยได้รับข้อเสนอให้รับบทในภาพยนตร์ที่จะออกฉายทาง Netflix โดยทางต้นสังกัดจะแถลงข่าวเกี่ยวกับรายละเอียดต่อไป อลิสาจนินเกิดและเติบโตที่ลำปางจนสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนนานาชาติอังกฤษแห่งภาคเหน เรือได้เริ่มงานแสดงด้วยการรับบทนำในละครซีรีส์ สิบหก ตอนเรื่องรักนิรมิต กำกับการแสดงโดยต้อมารุต สาโรวาททางช่องทรู จากนั้นได้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาตรีสาขาการผลิตดนตรีและการแสดง เกียรตินิยมอันดับสอง มหาวิทยาลัยเซนต์มาร์คแอนด์เซนต์จอห์นพลีมัธประเทศอังกฤษและปริญญาโทสาขาดนตรีป๊อปปิวล่า มหาวิทยาลัยซัสเซกลอนดอน โดยได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัด Riverman Record and Management ทัณฑฆาตกรุงลอนดอนที่มีศิลปินดังระดับโลกในสังกัดมากมาย เช่น เนอวาน่า สมาสกิ้งปัมกิน กรีนเดย์ เพลสโบ สเตฟาน โอเดล แอนด์เบรียนโมโก ปัจจุบันอาศัยอยู่ในกรุงเบอร์ลิน ไปไปมามาระหว่างเบอร์ลินลอนดอนสกอตแลนด์ เพื่อทำงานเป็นศิลปิน ถึงแม้จะไปเรียนหนังสือและทำงานเพลงในวงการบันเทิงในยุโรป แต่น้องจนินก็ไม่ลืมบ้านเกิด ยังคงกลับเมืองไทยบ้านเกิดทุกปีปีละ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อเยี่ยมครอบครัว ถ่ายแบบปกนิตยสารแฟชั่นต่างประเทศโดยเลือกโลเคชั่นในไทยและถ่ายทำ เอ็ม วี ต่างๆโดยระหว่างวิกฤตโควิด น้องจณินได้บริจาคกล่องปันสุขข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคให้ครอบครัวผู้เดือดร้อนในไทยถึงหกร้อยครอบครัวและหน้ากากอนามัยถึง หนึ่งหมื่น ชิ้นให้ชาวจังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่อสม.อำเภอแม่ทะเด็กเล็กเด็กนักเรียนและกลุ่มชาติพันธุ์ในอำเภองาวลำปางอีกด้วยตลอดไปจนถึงการบริจาคอาหารแห้งและเครื่องอุปโภคบริโภคให้เจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ทำหน้าที่ดับ ไฟป่าดอยพระบาทจังหวัดลำปางเพื่อต้านภัยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา